สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกคนทุกท่านสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับเฮียตี๋คนรักหวยตัวจริงเสียงจริง เฮียตี๋คนรักหวยตัวจริงเสียงจริงนะวันนี้นะ เนื่องด้วยว่าวันนี้นะครับเรามีแนวทางนะ แนวทาง ตั้งใจมาฟาดหน่อยเดี๋ยวจัดให้วันนี้มีทั้งนอยทั้งลาววันนี้มีทั้งนอยทั้งลาวครับผม วันนี้มีทั้งนอยทั้งลาวครับเอางี้ดีกว่าใครรอนอยพิมพ์คำว่ารอนอยใครรอหวยลาวพิมพ์คำว่ารอหวยลาวเดี๋ยวผมจัดให้นะใครรอหวยฮานอยพิมพ์คำว่ารอหวยฮานอยใครรอหวยลาวพิมพ์คำว่ารอหวยลาวเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ หวยลาวงวดที่ผ่านมาเนี่ยออก4 8 2 4ก่อนหน้านี้ออก9 4 4 5เห็นไหมเวลาเขามาเขาจะมาเป็นคู่นะครับเวลาเขามาเขาจะมาเป็นคู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจับตัวหนึ่งให้ได้แล้วไล่ไปเลยเราจับตัวหนึ่งให้ได้แล้วไล่ไปเลยอย่างที่ผมบอกเห็นไหม8ตัวเดียวที่ยังไม่มาแล้วก็มาจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ออก2 1 5 2 6 6 2 7เห็นไหมครับ มันจะมีตัวที่ซ้ำกัน นะมันจะมีตัวที่ซ้ำกันเดี๋ยวผมวงให้ดูเลย เดี๋ยวผมวงให้ดูหาเงินเลี้ยงปีใหม่เด็กๆหน่อยเอามาดูครับ เห็นไหมครับ สองงวดนี้เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีตัวหนึ่งที่ซ้ำกันอย่างตัวเนี้ย4 4 4 4ซ้ำกันเห็นไหมครับ มันจะมีตัวที่ซ้ำกันทุกๆ2งวดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับผมบอกเลยนะหวยลาวพัฒนา หวยลาวนะผมบอกเลยสูตรใหม่เนี่ยมันไม่ได้คำนวณตามเลขที่มานะครับแต่ให้เราจำไว้ว่างวดที่แล้วเนี่ยมีอะไรงวดที่แล้วมี4 8 2 4ใช่ป่ะมี4 8 2 4ใช่ป่ะเดี๋ยวมาดูงวดนี้ มันจะมีตัวซ้ำหนึ่งตัวมันจะมีตัวซ้ำหนึ่งตัวไม่8ก็2วันเนี้ยไม่8ก็2ซ้ำตัวหนึ่งครับ ซ้ำตัวหนึ่งครับไม่8ก็2ครับ เดี๋ยวดูนะผมเด่นอะไร คือถ้าวิ่งลูดคือมาแน่นอนนะครับถ้าวิ่งลูดคือมาแน่นอน ถ้าใครวิ่งลูดไปคือมาแน่นอน นะ เนี่ยกระดานใหม่ๆมันชอบเป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแป๊บนึงนะสักครู่นะครับ ตะกี้นี่ผมบอกว่าอะไรมี2ตัวที่ซ้ำคือ2กับ8ใช่ไหมทุกคนเราเอามาทำงี้6 2 6 8 6 2 6 8 62 68 64นะครับหวยลาว62 68 64นะครับผม หวยลาวนะหวยลาวคืนนี้นะทั้งบนและล่างให้ระวังเข้าไว้นะครับทั้งบนและล่างให้ระวังเข้าไว้วันนี้งวดที่แล้วออก824ใช่ไหมครับ งวดนี้ให้ระวังนะครับ ให้ระวังนะจับยังไงก็ได้ให้มี6นะครับจับยังไงก็ได้ให้มี6นะครับ นี่ ใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวย แคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยฮะเดี๋ยวผมให้ โอเคนี่นะ ชัดไหมทุกคนชัดไหม ชัดแจ๋วชัดแจ๋วนี่เลย เฮียตี๋บอกเลยนะครับวันนี้นะครับหวยลาวพัฒนาเนี่ยตามที่สูตรการคำนวณมี6วันนี้มี6ครับ วันนี้มี6ครับ ใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับ นี่แหละนี่แหละหวยลาวคืนวันเนี้ยหวยลาววันเนี้ย62 68 64เนี่ยฟาดได้ฟาดนะครับ62 68 64งวดที่แล้วคนถูกเยอะมากนะครับจัดเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้อ๋อพี่สุกัญญา3ตัวมันแตกบ่อยใช่ป่ะ3ตัว3ตัวของสูตรเดิมมันแตกมันตัดแล้วมันแตกใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้นี่เลยหวยลาวพัฒนาวันนี้บอกเลยว่าโป๊ะปังปังนะครับโป๊ะปังปังเลยนะครับผมชาวคนรักหวยนะครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยก็ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยๆครับรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะพี่นะวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ